ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ประกาศด่วนรายชื่อมาแล้ว ยี่สิบ จังหวัดอุตุแจ้งแล้วรับมือคืนนี้ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ ยี่สิบ จังหวัดที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนในคืนนี้แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันจันทร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลืองเน้นเลยหนองบัวลำพูขอนแก่น ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานีลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีและตราดขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงโดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยจึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการรวมทั้งกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันเป็นอย่างไรกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างอย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาโชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ